ท่านรองสอนมวยอยู่บ่ครับเนี่ย ท่านรองเบาดอก ท่านรองเงินหลายอยู่
ดีใจบอลนู่นน่ะ นู่นน่ะเลยดีใจ200ดีใจบ่
ใจหน่อยโพด
ว่าหันเด็กหน่อยแล้วน้ำกลนเป็นแถว
ทุกคนต้อง
บอสถ้าเป็นหัวหน้าแพ้ดิ
โอ้ยหัวใจผู้ละ700
โอ้
คน
ทำเงินเดือนต่อฮะ
ลูกน้องจากคนใจ
สองคนเนาะ
หา
ทำเงินเดือนผู้เฒ่าก็ใจ
ใจใจใหญ่ใจปั๊มนะว่า
ไม่ยังรู้200ราคาบอดแพทย์
มาสปอร์ตมาสปอร์ตใจผู้ละ200
เดี๋ยวเราเขาใหญ่เปลี่ยนบ่
เขาใหญ่บ่
เขาใหญ่เปลี่ยน
ใหญ่เปลี่ยน
ใหญ่เปลี่ยนมาอยู่นี่
เปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนบอลนู โอ้เปลี่ยนบอลแพ้
ทำตาให้ปอดว่าน่ะ ไว้น้ำมันตุกตา
ขอได้กำนันเพิ่มอีก100
เพราะ กำนันแพทย์ให้อีกผู้ละร้อยครับ
บอลนูใจ200บอลแพ้ติใจเท่าไหร่ก่อนแพ้
700ผู้ละ700
อยู่บ่
แม่ไฟเดียวเนี่ย
อยู่บ่
พออยู่
เป็นยัง
มันเบาเหรียญซื่อๆเพราะนั้นมันกับว่าไห้คือเก่ามันเอาแต่น้ำแม่
ว่า
บอกอีหลีมันบอกว่ามีไฟเนี่ยมีสองคนพอนะ
มิแต่แม่เป็นผู้ให้มื้อนี้ก็สิได้จ่ายมันนี่
มื้อนี้ก็สิขอแม่อีกแล้วเนี่ย
สิได้จ่ายไปบอกพ่อกัน น้องน้องน้อง
บรรยากาศชื่นมื่น
โอ้ยเอียด
ได้กัน
อ้ามันบอก
ต่อแถวอีก
ได้ครับปิ้งไก่เด้อ
ได้บ่นั่นก็ได้
บอดแพ้สิให้อยู่
ได้แล้วอย่าเฝ้าหนีเด้อได้แล้วอย่าเฝ้าหนี ว่าอ่านลงแจกอีกผู้ละ200ว่าหาแค่ที่เอาผู้ละ100
เฮ็ดยันกันเดี๋ยว
ลาได้ไปลา
อีดังก่อน
เอาดึงออก
บ่ได้หลายจีเดียว
ปลอดภัย โอ้ยคุยนะ ไม่ลดด้วยนาน
ลาจะเอาอยู่บ่ ลาบ่เอานะสิบอกได้บอกบอด
ลาเอาสองเท่าตัว
ลองเท่า
เอาอย่าง เดี๋ยว ดีใจนะมึงวันนี้
ปัญญาเอามา
เข้า
ไม่ยิงจะใส่